Welcome to Car Express วันนี้เราจะพาไปดู SUV ขนาดเล็ก ที่กำลังจะสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในตลาดไฮบริด 2026 Honda HR-V Hybrid และบอกเลยว่าคันนี้จะทำให้หลายคนประหลาดใจจริงๆ Honda ปรับโฉมใหม่ จนดูเฉียบคมฉลาดขึ้น และพรีเมียมกว่าที่เคยเป็นแรงกดดันที่คู่แข่งอย่าง Corolla Cross Hybrid และ Kona Hybrid ต้องรู้สึกได้ตั้งแต่แรกเห็นตัวรถดูมั่นใจ และระดับพรีเมียม ด้วยกระจังหน้าทรงสปอร์ตแบบสอคับเทดีไซน์ไฟหน้าเลดแบบเฉียบคมและงานดีไซน์ด้านหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยว futuristic เหมือนกำลังเคลื่อนที่แม้จอดอยู่กับ ที่เมื่อมองด้านข้างคุณจะเห็นว่าทรงรถกว้างขึ้น เตี้ยลงทำให้ดูมั่นคง และสปอร์ตยิ่งขึ้น พร้อมมือจับประตูแบบเรียบดีไซน์โครเมียมกรอบกระจกสีดำ และเส้นหลังคาแบบคูเป้ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย มีพลังส่วนด้านท้าย HR-V รุ่นใหม่นี้โดดเด่น ด้วยไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มแนวกว้างฝากระโปรงท้ายดีไซน์สวยคม พร้อมสปอยเลอร์ในตัวและกันชนหลังที่ดูเรียบแต่สปอร์ตให้ ภาพลักษณ์ล้ำสมัยแบบพรีเมียมจากทุกมุมมองเมื่อเข้ามาภายในคุณจะยิ่งทึ่ง ห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกเหมือน SUV ระดับสูงกว่าด้วยวัสดุ soft touch ดีไซน์เมทัลลิกไฟ Ambient และแผงแดชบอร์ดแนวนอนที่สะอาดหรูตรงกลางเป็นหน้าจอ Infotainment 10.2 นิ้วคมชัด คู่กับหน้าจอดิจิทัล เต็มระบบตัวเบาะใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูง มีทั้งระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พร้อมระบบ Magic Seat อันโด่งดังของ Honda ที่ทำให้ห้องโดยสารปรับใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นหลังคาซันรูฟพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งสว่างและชุดเสียงบท 12 ลำโพง ก็ให้เสียงคมชัดแบบเต็มอารมณ์ความสะดวกสบายอย่างชาร์จ ไร้สาย และพอร์ต USB-C ทำให้ภายในดูทันสมัยครบเครื่องด้านเครื่องยนต์ ระบบ eHEV ของ Honda ผสานเครื่อง 1.5 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้การขับเคลื่อนที่ลื่นไหลคล่องตัวในเมือง และประหยัดสุดๆ คาดว่าจะทำได้ประมาณ 22 กิโลเมตร ลิตร โดยระบบจะสลับโหมด EV Hybrid และ Engine Drive อัตโนมัติ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย โดยรวมแล้ว 2026 Honda HR-V Hybrid คือส่วนผสมที่ลงตัวของดีไซน์ ล้ำเทคโนโลยีไฮบริดขั้นสูง และความใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันทั้งสวยเตะตาพรีเมียม และประหยัดจนโดดเด่นในตลาด SUV ขนาดเล็ก Honda ไม่ได้แค่ปรับโฉมแอร์ ต่อพัฒนาไปอีกขั้นจริง ๆ แล้ว คุณคิดว่า HR-V ใหม่ คันนี้จะทำให้โตโยต้าและ Hyundai หนาวไหม คอมเมนต์บอกกันได้เลย